สวัสดีครับนิสิตท,ที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่3.3นะครับวัตถุชนิดหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับมีการกระจัด x ในรูปของ t บนระบบ s i ตามสมการ x เท่ากับ0.5 cos 0.4 t บวก0.3นจะครับจงคำนวณหากอไก่แอมพลิจูดความ t ค่าความ t และแฟดเริ่มต้นขอไขสมการของความเร็วและความเร่งในรูปของเวลา t อควายคือตำแหน่งความเร็วและความเร่งที่ทีเท่ากับ6วินาทีโ okay. อเคก็นิสิตจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมการสมการของการแกว่งกวัดนะครับสมการของการแกว่งกัดสิ่งที่ต้องรู้ก็คืออสมการในรูปทั่วไปของการแกว่งกวัดนะครับอาจารย์ทบทวนนิดนึงเวลาทบทวนทบทวนเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า มันเป็นการสอนเนาะไม่ใช่เป็นการทำโจทย์ให้พวกเราดูเฉยๆนะครับคือเขาให้หาแอมลิจูดเร่องต่างเนี่ยเขาให้ XT มาอ่มาในรูปต่างๆแต่ว่าเราก็รู้ว่าสมการในรูปทั่วไปเนี่ยบางคนเขียนว่าเป็น A s ซายที่อาจารย์สอนพวกเราโอเมกาทีบวกเฟสเริ่มต้นใช่ไหมครับ A คือแอมลิจูดโอเมกาคือโอเมกาคือ,อความทีความทีเชิงมุม เห็นไหมครับแองกูล่าโมเมนต์แองกูล่าเวล osity ความถี่ชันโมเนต์ทีก็คือเวลาส่วนในตัวนี้ก็คือเฟสเริ่มต้นนะครับแต่นิสิทธ์ครับคราวนี้ถ้าสมมุติว่าอาจารย์เขียน x t ็กซ์เท่ากับเอ่คโอเมก้าทีบวกเฟสเริ่มต้นอย่างเงี้ยโอเมก้าทีตรงเนี้ยคำถามคือเหมือนกันไหมเราก็พอดกราฟดูเราจะรู้เดี๋ยวอาจารย์พอดกราฟให้ดูนะสมมุติเอาสีเขียวนี่คือแทนในตัวข้างบนนะ สีเขียวกราฟก็จะเป็นอย่างนี้กราฟรูปทรายใช่ไหมกราฟรูปทรายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าเกิดอาจารย์ให้ตัวฟีนี่เป็นศูนย์ไปนะเนี่ยตัวฟีสมมุติว่าตัวฟีนี่เป็นศูนย์ไปสีเขียวก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนสีฟ้ามันก็จะเริ่มเป็นการรูปคลอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับขอไปอีกรอบหนึ่ง คาูกคอนะ่างี้นะนไปอย่างนี้ครับคอสเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นหนึ่งใช่ไหมก็ลดลงมาโอเคไหมครับคอสกับไซน์มันจะต่างกันเฟสต่างกันอยู่ที่พายส่วนสองนะครับไอสองตัวเนี่ยเป็นสมการรูปทั่วไปของสมการการเคลื่อนที่ได้เลยทั้งสองตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรา,าเทียบกับสมการตัวไหนถ้าเกิดเป็นสปริงอะสปริงนี่นะ นะวินาทีแรกเรายืดสปริงออกอันนี้สปริงยังไม่ติดยังไม่ยืดแต่ถ้าวินาทีแรกเรายืดสปริงออกมาวินาทีแรกยืดออกมานะเส้นแกนน้างอิงอยู่ตรงนี้นะการาฟมันควรจะเป็นกราฟไหนครับก็ต้องเป็นกราฟสีฟ้าเพราะว่าอะไรถ้าเราพอดใช่ไหมวินาทีที่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงก็จะเป็นกราฟสีสีฟ้านะครับโอเคอ่านั่นคือสมการในรูปทั่วไปที่มันแข นนกลับมาที่โจทย์นะครับจำทบทวนตรงนี้สําคัญนะครับกลับมาที่โจทย์โจทย์เขาบอกว่าวัตถุชนิดหนึ่งนะมันเคลื่อนที่ตามสมการนี้ x t เท่ากับ0.5 cos 0.4 t บวก0.3อย่างนี้นะครับเขาถามว่าแอมพลิจูดคืออะไรเราก็เปรียบเทียบไงพิจารณาเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบกับ x ในสมการรูปทั่วไปก็คือ a cos omega t บวกกับเฟสเริ่มต้นนะวันก็ตอบได้เลยครับ a คืออะไรครับ a m ม i t u d e a คือตัวนี้ความถี่เชิงมุมคือ omega ก็คือตัวนี้เห็นไหม0.4นะครับคาบเวลาต้องหาเพิ่มจากความรู้ตัวไหนค่าบเวลาก็ omega เท่ากับ2พายส่วน t เพราะฉะนั้น ทีก็ถ้าเป็น2พายส่วนโอเมกา้าก็แทนค่าก็2พายส่วนเท่าไหร่โอเมก้าคือ0.4อ่าเพราะฉะนั้นครับครับเวลาทีก็เป็นเท่าไหร่ใส่จุดเติม0 4 5 20่ห้าใช่ไหมก็เป็น5พายนั่นเองวินาทีต้องคูนเข้าไปครับโอเค ต่อไปหาความทีก็คือหา f f ก็คือ1ส่วน t ใช่ไหมเก็คือ1ส่วน t เพราะฉะนั้นอันนี้ก็1น่ส่วน5พายนะครับต่อไปหาอะไรอ่ะมุมเฟสเริ่มต้นก็ตอบเลยครับก็คือตัวนี้นั่นเองเนี่ยจบแล้วครับก็ไก่โอเคก็แค่เปรียบเทียบข้อขอไขหาสมการของความเร็ว เราก็รู้ว่า v เท่ากับ dx by dt ใช่ไหมเราก็ดิฟเลยดิฟไม่เป็นก็จอดตั้งแต่แรกกับ by dt ของอะไร0.5 cos 0.4 t บวก0.3นะครับโอเคดิฟเลยตัวไหนที่เป็นตัวข้าวของตัวด้านนอกก็ออกมา0.5ข้าของตัวดิออกมาด้านนอกนะครับดิฟตรงนี้ก็ได้ลบ sin ใช่ไหม ลบไซน์0 4ีบวก0.3แล้วก็ดิฟข้างในอีกก็ได้0.4นั่นเองนะครับใครดิฟไม่เป็นนี่ก็ไปลองลองดูนะดิฟก็ได้เป็น0.4คูณ0.5 5420ก็เป็น0.2ลบด้วยนะมีค่าเป็นลบด้วยนะครับแล้วว่าตัวลบเนียโพลออกมาลบ0.20ใช่ไหม5420คูณก,กับไซน์ 0.4t บวก0.3นี่ไอ้ตัวนี้ก็คือความเร็วนั่นเองตอบนะครับนี่คือสมการความเร็ว v ของ t นะครับต่อไปหาความเร่งเขาบอกหาความเร่งความเร่งก็เป็น dv by dt ใช่ไหม dv by dt เพราะนั้นอาจาร,รย์ก็ได้อะไรครับความเร่งความเร่งก็คือดิฟอีกครั้งหนึ่งนั่นเองก็ได้เป็นลบ0.20ดิฟซายได้ cos 0.4t บวก0.3 ดิฟอีตัวก้อนนี้ก็เป็น0.4มาคูณอีกทีนึงน่งนะครับค่าลบยังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ได้เป็นเท่าไหร่42เป็น8เห็นไหม42เป็น8ทุทิยม2องตำแหน่งก็ลบ0.08นะครับ cos 0.4t บวก0.3นี่คือคำตอบอันนี้คือความเร่งครับ ความเร่งในเวลาอันนี้ในทิศในทิศ x นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะถ้าถ้า,ถา,ถาทางฝั่งซ้ายอาจารย์ใส่เวกเตอร์เนี่ยก็จะควรเติม i ฝั่งขวานะครับแต่นี้นอาจารย์มองเป็นบวกลบไปเลยนะ e เท่ากับเท่านี้ครับต่อไปไปดูซิข,อข้อความถามอะไรตำแหน่งความเร็วและความเร่งที่เวลา t เท่ากับ6ก็แทนค่าเท่านั้นเองนะครับเรื่องเป็นเรื่องของทานแทนค่าอ่ะแทนค่าซิ x 6ก็เท่ากับเท่าไหร่ x ก็คือ0.5 cos ของ0.4คูณ0.6บวก0.3 oh, <c oughs> โอ้กดครึ่งที่เลขเลยครับจุด4คูณด6 บวกจุดสามแล้วก็คอสแล้วก็คูณจุดห้าศูนย์จุดสี่เก้าเก้าศูนย์จุดห้าั่นเองนะครับอันนี้คือเอ็กที่เวลาหกนาทีนะครับโอเคตอบต่อไปความเร็วหก ก็เป็นเอาตัวไหนมาตอบเอาตัวนี้มาตอบความเร็วก็ก้อนนั้นอ่ะก้อนนั้นเดิมก้อนก้อนนั้นเท่าเดิมก้อนไหนเท่าเดิมก้อนเนี้ยเท่าเดิมโอ้ไม่เท่าเดิมเพราะก้อนเป็นทรายขออภัยจังกุใหม่เลยจุดสี่คูณหกเอ,อ้ยทำไมต้องจุดหกก็หกวิหกวินาทีไม่ต้องจุดหกขออภัยครับหกวินนะหกวินนะหก ใครเอาจุดหกมาใส่ของอาจารย์เนี่ยกดเครื่องหมาเลยจุดสี่คูณหกบวกจุดสามนะคอสคูณจุดห้าศูนย์จุดสี่เก้าศูนย์จุดสี่เก้าเก้าก็ถูกแล้วนี่นะเออถูกแล้วนะศูนย์จุดสี่เก้าเก้า กดถูกแต่ว่าเขียนผิดนั้นแหละนะครับอันนี้ทรายครับจุดสี่คูณหบวกจุดสามทายเท่านี้คูณจุดสองศูปึงศูนยอันนี้เป็นลบ0ูนย์จุดสนาย0.4คูณ6บวก0.3นะครับอันนี้นะครับ โอเคตัวนี้อาจารย์กดได้ลบ0.009น้อยมากต่อไป A ครับ A ที่6ก็เท่ากับเท่าไหร่ล่ะเนี่ยเป็นคอสก็จุด4คูณ6บวกจุด3ค่าคอสแล้วก็คูณจุด08ปดเท่ากับ0.0799 0.08 คอส0.4คูณ6บวก0.3นะครับอันนี้จะได้0.0799คือ0.8ครับโอเคนี่คือนาเวลาที่ t เท่ากับ t เท่ากับ6วินาทีนะครับก็คือคำตอบนะครับก็ลองไปเปรียบเทียบดูก็แล้วกันหรือกับคำตอบของตนเองนะครับจางคงต้องลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ